กันราบครัผู้ชายคนนี้อย่างแน่นอนครับไม่ใช่คุณนะฮะไม่ใช่ต้องผายต้องเป็นผมไม่ใช่ครัต้อาผู้ชายต้องเป็นผมเพราะว่าคุณเป็นผู้จัดในการจัดงานครั้งนี้ขอบคุณได้วยนะพี่ตาแท่งไฟและข้าวสารด้วยพวกเราในห้องส่งเรียรักเข้ามากมาสู่เมืไทยแล้วก็มีรายการที่เต็มไปหมดเลยที่รอการรับเลี้ยงมีครับจริงๆแล้วเขาอยู่กันทั้งหมดที่คนเขาอยู่สามสามคนแต่ครั้งนี้ที่มาเจวายเอบชื่อหนังของ มันจะเห็นว่า <laughs> 看，他身材那么高，他可以穿这样的，但是……，太重了，太重了。<noise> คถามก็ต่องดีกว่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยคิมแกร่งเนี่ยหลอกไหม Thank yeah. you. Yeah. 바이 right? 스아 はい。